พ่อบ้านสตูดิโอสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ ตอนนี้ผม เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นแผง 730 วัตต์นะแผงเล็กจะเป็น 450 วัตต์นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใช้แผง 730 วัตต์นะครับ จับคู่ใหม่เนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่า ชาร์จอะไรเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงพอดี ตอนนี้ก็ กำลังทำการชาร์จอยู่นะครับเมื่อคืนก็ ทดสอบใช้ไปเบื้องต้นนะก็แค่เปิดทีวีนะครับเปิดทีวีกับพัดลม1ตัวนะครับประมาณ180นะประมาณ170 180 วัตต์โดยประมาณเนาะ ก็ทดสอบเปิดไปนะครับเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับตอนนี้นะ ลองดูนะครับ ก็ เปลี่ยนมาเป็นแผง 730 วัตต์นะครับก็ การชาร์จก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าแบตลูกมันใหญ่เนาะ นะครับ จากเดิมที่มันมีปัญหาเรื่องสวิงนะส่วนหนึ่งก็คือ แบตผม100 แอมป์ แบตผม100 แอมป์แล้วก็ เหมือนค่าความต้านทานมันก็จะเริ่มสูงขึ้นเนาะก็ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับก็หาวิธีแก้ไขอยู่แต่ตอนนี้ก็ลองดูนะครับอันนี้คือไม่ได้ใช้นะ ปิดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ปิดอยู่เนาะนี่ไม่ได้เปิดนะ ชาร์จอย่างเดียวนะครับตอนนี้ชาร์จอย่างเดียว ก็วิ่งอยู่แผง 730 วัตต์วิ่งอยู่480 กว่าวัตต์นะครับ481 82 วัตต์นะอันนี้แรงดันแผงนะครับอันนี้ตอนกำลังโหลดเนาะ เดี๋ยวไปดูครับกระแสชาร์จเท่าไหร่นี่ฮะให้ดูกระแสชาร์จ นะครับ34 แอมป์นะครับ34 แอมป์กระแสชาร์จเนาะ อันนี้คือแรงดันที่มันกำลังชาร์จอยู่ตอนนี้นะครับอย่างที่ผมเคยให้ดูนะผมตั้งไว้ 14.4 นะครับเต็มที่ 14.4 ก็ตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นตะกี้นี้เนาะ นะครับอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ตัว จากแบตนะครับจากแบตนะครับแรงดันแบตจริงๆจะอยู่ที่ 13.6 แต่ว่าที่กำลังชาร์จอยู่คือ 13.9 นะครับผมถึงต่อตัวคีบที่ขั้วเนาะเพราะว่าต้องการวัดจากแบตไม่ได้วัดจาก BMS BMS ก็คือ 13.9 อย่างแบบตอนนี้นะครับ ผมถึงต่อ ตัววัดที่แบตอย่างเดียวนะครับ กระแสชาร์จก็ 34 3 ประมาณนี้ 30 กว่าแอมป์นะครับ รับได้นะครับ รับได้หากคิดเป็น 20% ของความจุแบตนะครับ 20% ของความจุแบต ก็เกือบเกือบ 60 แอมป์ก็เท่ากับตัวเครื่องนี้ นะครับ แต่ว่าเราก็ตั้งแค่ 50 แอมป์แต่ตัวนี้มันตั้งไม่ได้ไงนะ ก็คือเอาง่ายๆ รับได้ประมาณ 50 นะครับ 50 ไม่เกิน 60 แอมป์ประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้น พอเปลี่ยนมาเป็นแบต 280 แอมป์นะครับ ก็จบนะครับ จบปัญหา ตัวนี้ก็จะวิ่งได้เต็มๆเนาะ นะครับ อันนี้ตอนนี้อยู่ที่โหมด 4 นะ ยังไม่ขึ้นไปโหมด 7 พอดี ตอนนี้นะครับผมติดปัญหาเรื่องเงาตึกเริ่มบังนะครับ เงาตึกเริ่มบัง เพราะว่าแดดมันเริ่มเปลี่ยนทิศนะครับ แดดเริ่มเปลี่ยนทิศเข้าหน้าหนาวแล้วกว่าจะ ชาร์จได้นะครับ ตัวแผง 730 วัตต์นะที่ผมวางไว้ตำแหน่งนั้น กว่าจะเริ่มชาร์จได้ก็ประมาณ 11 โมง11 โมงกว่าๆเพราะว่ามันโดนเงาหลังคาบังนะครับ แล้วก็โดนเงาตึกบังด้วยนะครับ เพราะแดดมันเริ่มเปลี่ยนทิศแล้ว ก็ชาร์จได้ประมาณนี้นะครับ จับคู่ใหม่แผง 730 วัตต์กับ แบต 280 แอมป์นะ ระบบ 12 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ กับ PowMr MPPT Charger 60 แอมป์นะครับ รุ่นนี้ ปรับกระแสชาร์จไม่ได้นะ ปรับ CC ไม่ได้นะครับ ได้แต่ CV ก็คือปรับโวลต์ได้อย่างเดียว จับคู่ใหม่ครับ ก็ดีกว่าเดิมนะครับ ใช้ไล่กว่าเดิมเนาะ ก็วิ่งได้เต็มๆนะ แต่ตอนนี้วิ่งประมาณนี้นะครับ แผง 730 วัตต์ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะทดสอบ ตัวแผงอื่นๆด้วยเนาะนะครับ ว่า มันดันชาร์จเต็มที่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เอาทดสอบแผง 730 วัตต์ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ 730 วัตต์ผมวิ่งได้เท่านี้นะครับ สำหรับการคำนวณการใช้งานนะครับ ก็เอาผมตีไว้สักประมาณ 30 แอมป์แล้วกันนะ กระแสชาร์จนะครับผมตีไว้ที่ 30 แอมป์30 แอมป์ถ้าเกิดคำนวณการชาร์จทั่วไปนะเขาจะคำนวณกันอยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงเนาะ 30 แอมป์คูณ 5 นะครับ เราก็จะได้ที่ประมาณ 150 แอมป์เพราะฉะนั้น 150 แอมป์เนี่ย มันก็คือเกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งของความจุแบตตัวนี้นะ ตัวนี้ 280 แอมป์ก็ตีซะว่าเราจะ สามารถใช้งานที่เป็นDOD นะครับ ค่า DOD อยู่ที่ประมาณ 50% 50%ทีนี้ 50%ตัวนี้นะครับ 50% ผมเอา 30เอา 150เอา 150 แอมป์นะครับเอา 150 แอมป์คูณระบบนะระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ 4 เซลล์นะครับ ผมคำนวณที่แรงดันมาตรฐานของแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ค่าแรงดันมาตรฐานจะอยู่ที่ 3.2 โวลต์ต่อเซลล์เพราะฉะนั้น 4 เซลล์นะครับในระบบ 12 โวลต์ 4 เซลล์ก็จะออกมาเป็น 12.8 โวลต์นะครับเอา 12.8 โวลต์นะครับคูณด้วยแอมป์ นะครับแอมป์ใช้งานก็คือตะกี้ที่เราคำนวณได้ก็คือ 150 แอมป์นะเราตั้งเป้าว่าเราจะใช้ 150 แอมป์นะครับคำนวณออกมาแล้วก็จะอยู่ที่ 1,920 วัตต์ 1,920 วัตต์ก็เกือบ 2,000 วัตต์นะครับหรือ 2 หน่วยนั่นเองเนาะก็คือคืนนึงนะครับผมจะใช้ได้ประมาณ 2 หน่วย ในการใช้งานนะครับของแบตเตอรี่ลูกนี้เนาะก็ให้มันคำนวณ พอดีพอดีนะครับส่วนที่เกินเนี่ยไม่เป็นไรถือว่าชดเชยกันไปนะบางทีก็มีแดดหุบหรืออาจจะชาร์จไม่ถึงเท่านี้นะครับก็ชดเชยกันไปเนาะตีกลมๆที่30 แอมป์นะในการชาร์จที่ 5 ชั่วโมงนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดก็อยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณคร่าวๆนะเบื้องต้นนะครับในการที่ผมจับคู่นะแผง 730 วัตต์นะครับกับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ขนาด 280 แอมป์ในระบบ 12 โวลต์นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การจับคู่ใหม่นะครับผมเปลี่ยนแผงใหม่ละนะครับจากเดิมที่แบต100 แอมป์เนาะนะครับใช้กับแผง 730 วัตต์แล้วเริ่มมีปัญหาสวิงเยอะ บางวันก็ชาร์จได้บางวันก็ชาร์จไม่ได้แล้วก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 200 นะ แต่ตอนนี้ท่อ ตัวแบตมันใหญ่ขึ้นนะครับก็ชาร์จดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ มาอัปเดตให้ดูกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับเดี๋ยวการทดสอบโหลดนะครับโหลดแบตเตอรี่นะทดสอบขับ ผมไม่แน่ใจว่า นะครับตัว BMS ผมมันจะไหวหรือเปล่าเพราะว่ามันแค่100 แอมป์ไง100 แอมป์ก็ถ้าเต็มที่สูงสุดมันก็ 1,200 วัตต์นะครับแต่ว่าสายที่ผมเชื่อมไว้ตรงนี้เนี่ยอุ่นๆแล้วนะครับมันเบอร์เล็กนะครับสายแค่เบอร์ 10 AWG เองผมก็กลัวว่ามันจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับอาจจะทดสอบได้ไม่เต็มที่นะครับหรือไม่ก็อาจจะต้องถอด BMS นะต่อตรงเลยนะ ถอด BMS แล้วใส่แต่ Active Balance อย่างเดียวนะอาจจะต้องประมาณนั้นนะครับ ก็ ในเรื่องของการทดสอบเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบโหลดนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องผมก็ประมาณนี้ TBE 2,000 วัตต์นะครับ ก็เป็น Pure Sine Wave นะ Switching นะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันเท่านี้ก่อนละกันเนาะนะครับเดี๋ยวก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วกันนะแล้วก็ยังเหลืออีกหลายตัวเลยนะครับ <laughs> ที่ ตัวเครื่องนะเครื่อง 1.6K ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเอาทีละเรื่องเนาะ แต่ว่ามันยังอยู่ในระยะเวลาสินค้าอยู่นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค อ่ะ ก็ วันนี้ครับก็มาอัปเดตประมาณนี้ก่อนละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ